สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอเอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์นั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจคอย support คอยช่วยเหลือคอยชี้แนะแนวทางดีๆให้เหมาะแก่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเข้าขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดโชคลาภและประสบความสำเร็จเหมาะแก่การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะหรือหากท่านจะนำสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำกลับมาทำใหม่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นสิ่งใดก็ตามที่ท่านตั้งใจทำมักจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ อุปสรรคบางครั้งมีนะคะแต่มักจะมาจากตัวของท่านเองในช่วงระยะเวลานี้บางวันท่านก็มีความรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนอยๆไม่อยากจะพูดคุยกับใครไม่อยากจะทำอะไร ท่านมักจะมีอารมณ์ที่อยากจะเข้าป่าอยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะในช่วงระยะเวลานี้อารมณ์แบบนี้มักจะเกิดขึ้นกับตัวท่านบางวันก็คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดอยากจะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นแนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวท่านเองนะคะอาจจะไปในที่ที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าไปทีไร ดีขึ้นมีพลังบวกกลับมาไปแล้วท่านมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะหรือหากท่าน อยากจะดูหนังฟังเพลงก็ทำเลยค่ะ กอดสัตว์เลี้ยงที่ท่านมีก็ได้เล่นกับบุตรหลานก็ได้เขาจะนำพลังบวกมาให้นะคะเวลาที่ท่านเหงาๆบางท่านในช่วงระยะเวลานี้พยายามนะคะให้เข้าใกล้คนที่คิดบวกอยู่ห่างๆคนที่คิดลบนะคะพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะอะไรก็ตามที่ท่านคิดว่าอุ้ยคิดไปแล้วมันจะทำให้ท่านนั้น มีความรู้สึกว่า ซึมๆเศร้าๆปัดทิ้งมองดอกไม้นะคะทำในสิ่งที่ชอบทานอาหารอร่อยทำเลยค่ะหาโอกาสเดินทางท่องเที่ยวระยะสั้นๆก็ได้นะคะช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆบางอย่างเข้ามานะแต่ให้ตัดอาการ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงนะคะบางวันก็โอ๊ยหลั่นล้ามีความสุขบางวันอยู่ๆก็ไม่อยากจะคุยกับใครตัดทิ้งไปรู้เท่าทันความคิดของตัวเองนะคะพยายามใช้หลักธรรมะค่ะอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านอะไรยังมาไม่ถึงก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันให้ทำในสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ให้เต็มที่นะคะการเงินของท่านก็จะดีขึ้นด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะท่านจะมีโชคมีลาภนะคะชาวราศีกุมภ์ชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นช่วงที่ท่านนั้นดวงชะตาเปิดนะคะ เอาล่ะเรามาฟังการงานของท่านบ้างว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเป็นกันยังไงกันบ้างนะคะในช่วงระยะเวลานี้สำหรับท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำในช่วงเดือนสิงหาคมนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะเตรียมตัววางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะหรือไม่ก็หากท่านมีงานที่สำคัญในมือณตอนนี้ก็เร่งเคลียร์งานให้จบนะคะอย่าชะล่าใจการทำงานอย่าได้ประมาทการทำงานเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรท่านจะ พอถึงเวลาท่านจะได้ไม่วุ่นวายหากท่านเร่งเคลียร์งานงานประจำของท่าน จะเข้ามาเพิ่มจะมี งานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบในช่วงเดือนนี้ท่านจะโดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าปากมีเสน่ห์นะคะเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากๆหรือเหมาะแก่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของงานขอโอกาสนะคะข้อนี้ท่านอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สามารถพูดคุยได้เลยนะคะหากท่านคิดว่าพูดคุยแล้วท่านจะได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนั้นๆเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะทำสำเร็จจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะท่านมีดวงได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะบางท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่บางท่านในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้ย้ายงานย้ายบริษัทได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำก็ให้ท่านเร่งลงมือทำได้เลยค่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะมากๆเหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มขึ้นมีโอกาสได้ขยับขยายท่านจะค้นพบตลาดใหม่ๆสำหรับท่านใดที่ค้าขายแต่หากท่านจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญท่านจะต้องเตรียมตัวก่อนเข้าพูดคุย ให้พูดเนื้อในช่วงระยะเวลานี้มีหลักฐานด้วยยิ่งดีนะคะการพูดคุยการติดต่อสื่อสารท่านจะได้รับข่าวดีค่ะการงานในช่วงระยะเวลานี้บอกเลยนะคะว่ายังคงยุ่งและวุ่นวายปัญหามีมาเรื่อยๆแต่ท่านจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ดีในช่วงระยะเวลานี้ท่านทำงานเก่งผลงานออกมาดีน่าชื่นใจนะคะผลงานโดดเด่นหากติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือการงานบอกเลยนะคะว่ายุ่งมากมีดวงได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปคนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันนี่คือสิ่งที่ท่านนั้นจะได้ประสบพบเจอในช่วงเดือน สิงหาคมค่ะท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนในเรื่องไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะค่อนข้างเหนื่อยแต่ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเมื่อใดก็ตามที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเหนื่อยขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าจะมีสิ่งดีๆตามมาแน่นอนจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะจะมีเหตุการณ์ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ คนจะคอยช่วยเหลือทุกๆปัญหาจะแก้ไขได้อย่าได้ประมาทก็พอให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบในการทำงานและในช่วงระยะเวลานี้จะมีคนทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิดโมโหอยู่บ้างยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆอย่าหัวร้อนนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้ถือว่าดีขึ้นท่านจะมีโชคมีลาภ ด้านการเงินมีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงและท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาจะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ท่านจะไม่ค่อยเครียดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านนั้นจะมีคนมาภายในครอบครัวทำให้ท่านนั้นต้องหงุดหงิดโมโหอยู่บ้างนะคะยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆแต่โดยรวมท่านจะรับมือกับคนรอบข้างได้อย่างแน่นอนนะคะเป็นช่วงเดือนที่ท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวบางคนอาจจะเป็นคู่ครองคนรักของท่านก็ได้จะให้การช่วยเหลือท่านด้านการเงินภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างภายในครอบครัวของท่านนั้นถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะลดลงด้วยนะหากค้าขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งเดินทางซื้อมาขายไปทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้รายรับของท่านนั้นจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นแต่บอกได้เลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าจะได้เงินมาเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คนมักจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโหมีปัญหาด้านการสื่อสารฉะนั้นชาวลัคนาและชาวราศีกุมนะคะไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามท่านจะต้องมีความชัดเจนนะคะในการใช้คำพูดเด็ดขาดนิดนึงอย่าใจอ่อน อย่าใจดีเกินไปนะคะท่านจะต้องจี้จี้นิดนึงหากท่านมีลูกน้องมีบริวารในช่วงระยะเวลานี้ระวังเขาจะทำให้งานของท่านมีปัญหานะคะในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวเป็นคุณตาคุณยายเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นถือว่าหมุนมีให้ใช้จ่ายหมุนเงินได้คล่องขึ้นบริหารจัดการ ด้านการเงินได้ดีขึ้นท่านจะมีกินมีใช้นะคะการเงินจะไม่มีคำว่าขาดมือและที่สำคัญท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านนั้นเคยไปมาแต่ว่าไม่ได้ไปมานานนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีความสุขนะหลายสิ่งหลายอย่างท่านจะ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นท่านจะโล่งอกโล่งใจมากขึ้นมีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองพูดคุยผลประโยชน์บางท่านจะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นนะคะกู้ยืมสำเร็จรายจ่ายในช่วงระยะเวลานี้มีมาตามปกติค่ะโดยเฉพาะรายจ่ายที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายจะมีเข้ามาด้วยและที่สำคัญรายจ่ายที่เข้ามามักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านถือว่าค่อนข้างที่จะจุกจิกอยู่สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะแน่นอนจะมีเรื่องตื่นเต้นดีใจเกิดขึ้นกับดวงชะตามีโชคมีลาภมีรายจ่ายเกี่ยวกับงานเข้ามาจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านนะคะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ใครที่มีรถในช่วงระยะเวลานี้จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับรถนะคะหมั่นตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางนะมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะหากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆอย่าเพิ่งใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะถือว่าหมุนเงินได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้และที่สำคัญท่านมีเหตุจะได้มาซึ่งบางสิ่งบางอย่างนั่นล่ะค่ะคือโชคลาภ มาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หากท่านมีคนคุยนะคะอยากให้ท่านนั้นพยายามใจเย็นๆระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าคิดมาก และท่านและ คนที่ท่านคุยด้วยจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันด้วยนะคะช่วงนี้หากมีอะไรที่ท่านคิดว่าสงสัยจะต้องพูดคุยกันนะและจะต้องใจเย็นๆเวลาพูดคุยอย่าคิดเองเออเองเด็ดขาดนะคะสำหรับคนโสดสนิทเป็นช่วงที่ท่านนั้น โฟกัสเรื่องการทำงานการเรียนหรือว่าการหาเงินมากกว่าท่านไม่ค่อยจะโฟกัสด้านความรักนะคะบางท่านคิดว่าความรักเอาไว้ก่อนขอทำงานหาเงินก่อนจะเป็นลักษณะนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะช่วงระยะเวลานี้คู่ครองของท่านจะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้หากท่านติดขัดมีปัญหาก็ขอให้ท่านนั้นปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับคู่ครองได้เลยนะคะบางเรื่องเขาจะช่วยเหลือท่านได้ดีและในช่วงระยะเวลานี้เวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรัก ท่านจะต้องใจเย็นๆหากเขาพูดอะไรไม่เข้าหูบ้างทำอะไรไม่เข้าตาท่านบ้างก็อย่าถือสาหาความนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านและคู่ครองต่างคนต่างก็ใจร้อนง่ายนะคะ มักจะมีเหตุการณ์ให้งอนกันเรื่อยๆยังไงก็ใจเย็นๆนะคะถ้าท่านกำลังโมโหก็ขอให้ท่านถอยออกมาก่อนนะอย่าเพิ่งพูดแล้วเดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะค่าในช่วงระยะเวลานี้ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมาหากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนั้นได้มาซึ่งสิ่งนั้นขอให้ท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ขอให้ท่านมีเงินหลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าสวัสดีค่ะ